I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่แฟนบอลหงแดงลิเวอร์พูลนะครับก็คงจะรู้ดีนะครับว่านักเตะอย่าง Naby Keita นั้นมีปัญหาการบาดเจ็บเรื่อยมาตลอดเลยนะครับเจ็บออดๆแอดๆนะครับเรียกได้ว่ากระดูกยุงจริงๆหลังจากที่มีการวิเคราะห์แล้วนะครับว่าจะมีการต่อสัญญาฉบับใหม่กับ Naby Keita แต่ว่าทางด้านจอห์นออริดนะครับซึ่งเป็นตำนานดาวยิงหน้าติดหนวดอีกคนของลิเวอร์พูลนะครับหรือแฟนๆเรียกว่าน้าจอห์นออริดเขาก็ได้ออกมาบอกนะครับว่าเขานั้นยอมแพ้และหมดหวังในตัวของ Naby Keita ไปแล้วเพราะไม่เห็นแววว่าจะมีศักยภาพที่เก่งได้เท่าราคาค่าตัวที่ซื้อมาจากทางด้านสโมสรอาบาไลซิกในเยอรมนีนะครับและในเรื่องของอาการบาดเจ็บนั้นก็เป็นปัญหาใหญ่ทำให้ Naby Keita นั้นไม่สามารถโชว์ฟอร์มได้โดยปัญหาในแดนกลางของลิเวอร์พูลณตอนนี้ก็มีนักเตะบาดเจ็บมากมายที่น่าเป็นกังวลไม่เว้นแต่แม้เหล่านักเตะตัวเอกของทีมอย่างจอร์แดนแฮนเดอร์สันและติโก้อาคันโทรานะครับที่จะต้องได้พักบ้างนะครับไม่อย่างนั้นแล้วนะครับคงกรำศึกหนักทั้งฤดูกาลไม่ได้ไม่งั้นก็เจ็บกันไปหมดแบบที่เห็นแน่นอนนะครับปัญหาก็คือเมื่อเหล่านักเตะตัวหลักได้พักไอ้ที่ขึ้นมาทดแทนมันพึ่งพาไม่ได้อย่างเช่นผู้เล่นอย่าง Naby Keita หรือแม้แต่อเล็กออกเล็กเชมเบอร์เลนที่รายแรกนี่เจ็บกว่าชาวบ้านชาวช่องนะครับสำหรับ Naby Keita แถมลงมาก็พึ่งพาไม่ค่อยได้อีกนะครับเอาตรงๆนะครับจอห์นอัลดิดบอกว่าผมยอมแพ้และเลิกหวังในตัวของ Naby Keita แล้วนะครับเหมือนกับว่าไออาการบาดเจ็บเนี่ยเดี๋ยวมันก็มาอีกนะครับเปรียบก็เหมือนกับว่านักเตะกระดูกยุงอย่างมากนะครับเล่นไป 1-2 นัดก็เจ็บอีกแล้วนะฮะไม่ได้ใช้งานแบบเต็ม steam เลยโดยจอห์นอัลริดก็ให้ความคิดเห็นนะครับว่าถ้าฝืนยังให้ Naby Keita ใช้งานต่อเนี่ยเขาก็จะมีการบาดเจ็บรบกวนอยู่เสมอแต่คุณก็ต้องการให้เขาฟิตอยู่ตลอดเวลานะครับซึ่งมันเป็นไปไม่ได้โดยถ้าหากเขาฟิตก็จะให้โอกาสเขาได้ลงเล่นแต่มันไม่เคยเป็นเรื่องราวที่มีจุดจบเลยคุณก็วนในอ่างแบบนี้ตลอดนั่นแหละคือเราคาดหวังในตัว Naby Keita มากเกินไปนะครับว่าจากราคาที่เราเสียไปให้กับอาบาริซิกจากมูลค่าของเขาซึ่งมันก็ไม่เคยเกิดขึ้นจริงๆตลอดหลายปีที่เราเซ็นสัญญาเข้ามาจอห์นอัลดิดนะครับซึ่งเป็นตำนานก็ออกมาให้ความคิดเห็นว่าประมาณว่าพอแล้วนะครับผมเลิกหวังในตัว Naby Keita แล้วนะครับเพราะเจ็บบ่อยเหลือเกินนะฮะ การย้ายทีมของแบร์นาร์โดซิลวาไปยังสโมสรบาร์เซโลนานั้นนะครับเป็นไปได้มากยิ่งขึ้นแล้วในเวลานี้และทางบาร์เซโลนาเองก็มีความต้องการอยากจะคว้าตัวดาวเตะรายนี้ไปให้ได้ในช่วงตลาดสมัยนี้และดูเหมือนว่าตัวผู้เล่นเองก็มีความสนใจนะครับสำหรับแบร์นาร์โดซิลวาอยากจะย้ายสู่บาร์เซโลนาและอยากจะไปเล่นในถิ่นแคมป์นูเช่นเดียวกันโดยข่าวล่าสุดนะครับท่านผู้ชมทางบาร์ซ่าและแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ตกลงค่าตัวกันเรียบร้อยแล้วด้วยนะฮะโอ้โหทางนี้มีการเปิดเผยทางแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ นั้นเสียแบร์นาร์โดซิลวาไปจริงๆนะฮะพวกเขาก็จะหันไปหาจูดเบลลิงแฮมมิดฟิลด์จากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ในทันทีเพื่อเอามาแทนที่ในตำแหน่งที่ขาดหายไปนะครับ แย่งคว้าตัวจูดเบลลิงแฮมอย่างแน่นอนนะครับและนั่นอาจจะเป็นการบีบให้ลิเวอร์พูลครับอาจจะต้องขยันอีกครั้งหนึ่งในตลาดรอบนี้เช่นเดียวกับการที่ตอนนี้พวกเขาถูกสเปอร์ที่จะคว้าตัวหลุยส์ดิอาร์ตนะครับไปแต่นี่คือซิตี้นะฮะมีเงินมากกว่าสเปอร์เรื่องค่าตัวนะไม่ต้องห่วงแน่นอนนะครับซิตี้พร้อมคว้าตัวและทุ่มเงินแน่นอนแต่ถ้าหากเรื่องของค่าเหนื่อยนะครับลิเวอร์พูลมีเพดานค่าเหนื่อยแต่แมนเชสเตอร์ซิตี้ไม่มีนะครับถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆก็ต้องขึ้นอยู่กับตัวนักเตะแล้วนะครับว่าจะเลือกใครนะครับแต่เรื่องเงินเงินทองทองไม่เข้าใครออกไก่นะครับฉะนั้นตอนนี้เรานะครับก็มีคู่แข่งอย่าง ชัดเจนนะครับหินหินเลยนั่นก็คือแมนเชสเตอร์ซิตี้จะเร่งคว้าตัวจูดเบลลิงแฮมแน่นอนนะครับหลังจากที่เราก็มองจูดเบลลิงแฮมเป็นเป้าหมายหลักในฤดูกาลหน้านะครับฉะนั้นตรงนี้เนี่ยโอ้โหงานเข้าของเราเลยนะครับถ้าหากแบร์นาร์โดซิลวาย้ายไปสู่บาร์เซโลนา พอล สโคลนะครับเปิดเผยว่าตนเองมองว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้มีดีพอคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้แต่เขาก็เชื่อนะครับว่าลิเวอร์พูลก็มีโอกาสที่จะหยุดยั้งพวกเขาจากการคว้าแชมป์ลีกสูงสุด 3 ปีติดต่อกันได้ พอล สโคลนะครับได้กล่าวว่าพวกเขาอาจจะเป็นตัวเต็งแต่อย่างที่ผมบอกไปผมก็ชอบลิเวอร์พูลมากกว่านิดหน่อย อย่างไรก็ดีคุณไม่สามารถตัดชื่อแมนเชสเตอร์ซิตี้ออกไปได้พวกเขาเป็นทีมที่สุดยอดพวกเขาเปลี่ยนไปนิดหน่อยจากการที่ฮาลันด์ย้ายเข้ามามันเป็นเรื่องที่น่าสนใจแมนเชสเตอร์ซิตี้สามารถคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้อย่างแน่นอน พวกเขาทำได้เพราะพวกเขาเป็นทีมที่สุดยอดแต่พวกคุณก็อย่าลืมชื่อลิเวอร์พูลนะครับเพราะลิเวอร์พูลก็มีโอกาสที่จะหยุดยั้งเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ในการคว้าแชมป์ลีกสูงสุด 3 ปีติดต่อกันได้ นี่คือความคิดเห็นของพอล สโคลนะครับก็เอ็นเอียงมาที่ลิเวอร์พูลนิดๆ พักเคนโดลิเวอร์พูลเอ็กโคนะครับได้รายงานมาว่าฮาวิเอเลียตเตรียมออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในเกมบุกคริสตัลพาเลซในวันจันทร์นี้แอนดี้เบสลีย์นะครับซึ่งเป็นนักข่าวสำนักข่าวลิเวอร์พูลเอ็กโคเขาก็ได้เขียนวิเคราะห์ในเว็บไซต์ลิเวอร์พูลเอ็กโคนะฮะด้วยผลงานกับฟูลแลมเป็นเกมที่เจอร์เก้นคล็อปน่าค่อนข้างผิดหวังนะฮะโดยเฉพาะเรื่องของทัศนคติและเตรียมที่จะพักจอร์แดนเฮนเดอร์สันกัปตันทีมเอาไว้ข้างสนามนะครับแล้วส่งฮาวิเอเลียตนั้นลงเป็นตัวจริง ในตำแหน่งมิดฟิลด์แทนนะครับ หลังจากที่ถูกเปลี่ยนตัวลงมาเป็นตัวสำรองฮาวิเอเลียตก็โชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะฮะในนัดเจอกับฟูลแลมมีส่วนช่วยให้ลิเวอร์พูลตามตีเสมอฟูลแลมได้สำเร็จฉะนั้นนะครับนัดเจอกับคริสตัลพาเลซในวันจันทร์นี้ที่สนามแอนฟิลด์น่าจะเป็นโอกาสของฮาวิเอเลียตได้ลงเล่นเป็นตัวจริงนะครับแทนจอร์แดนแฮนเดอร์สัน น้ำตาจะไหลไวนัลดุมย้อนคำชมของเจอร์เก้นคล็อปสมัยอยู่ลิเวอร์พูลในงานเปิดตัวโรม่า ก็คงจะคิดถึงนะฮะเป็นธรรมดานะฮะจอร์จิโย วานัลดุมนะครับยังคงระลึกถึงคำชมของเจ้านายเก่าสมัยเล่นในศึกพรีเมียร์ลีกระหว่างเปิดตัวกับทีมดังกัลโชเซเรียอาอิตาลีโดยเขาได้พูดออกงานแถลงข่าว จอร์จิโย วานัลดุมนะครับกองกลางทีมชาติฮอลแลนด์ก็ได้แถลงข่าวเปิดตัวกับโรม่าอย่างเป็นทางการหลังย้ายจากปารีสแซงต์แชร์แมงเล่นในศึกกัลโชเซียอิตาลีด้วยสัญญายืมตัวหนึ่งฤดูกาลพร้อมกับออปชั่นในการซื้อขาดโดยจะสวมเสื้อหมายเลข 25 ครับ อย่างไรก็ตามดาวเตะในวัย 31 ปีก็ได้พูดถึงเจ้านายเก่าเจอร์เก้นคล็อปกุนซือลิเวอร์พูลนะครับที่เคยร่วมงานกันมาด้วยระหว่างปี 2016 ถึง 2021 ซึ่งเคยชื่นชมเขาเมื่อปี 2019 ว่าเป็นมิดฟิลด์ที่สมบูรณ์แบบและมีชื่อติดโผผู้ท้าชิงรางวัลบัลลงดอร์ด้วยผลงานที่โดดเด่นในการพาหงส์แดงลิเวอร์พูลคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลนั้นซึ่งเขาก็เป็นคนทำ2ประตูในรอบรองชนะเลิศนัดที่ 2 ที่เอาชนะบาร์เซโลนา 4-0 แซงเข้ารอบชิงชนะเลิศด้วยสกอร์รวม 4-3 ก่อนคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาลต่อมานะครับ แต่ปัจจุบันเส้นทางการแข่งขันของไวนัลดุมต้องพลิกผันหลังจากตัดสินใจไม่ต่อสัญญากับลิเวอร์พูลและเลือกย้ายไปสู่เปเชปารีสแซงต์แชร์แมงแบบไม่มีค่าตัวแต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จกับทีมดังลีกเอิงฝรั่งเศสจนต้องระหกระเหินมาอยู่กับโรม่าในที่สุดนะครับโดยด้านไวนัลดุมก็ได้ย้อนคำชมของเจอร์เก้นคล็อปที่มีต่อเขาในงานแถลงข่าวเปิดตัวกับโรม่าว่า ยากเสมอที่จะพูดถึงมิดฟิลด์ที่สมบูรณ์แบบคือแบบไหนผมคิดว่าลิเวอร์พูลเหมาะสมกับสไตล์การเล่นของผมทำให้ผมถูกเรียกอย่างนั้นผมเข้าใจดีว่าการเล่นกับทีมอื่นๆมันอาจจะเป็นมิดฟิลด์ที่สมบูรณ์แบบได้ยากเพราะพวกเขาเล่นฟุตบอลในอีกแบบหนึ่งและระบบอื่นผมเชื่อว่าทุกคนคงมีความคิดอยู่ในใจว่ากองกลางสมบูรณ์แบบคืออะไรแน่นอนว่าถ้าผู้จัดการทีมชอบและเจอร์เก้นคล็อปบอกว่าคุณเป็นเช่นนั้นคุณก็ควรที่จะมีความสุขอย่างไม่น่าเชื่อนะครับ ก็แน่นอนนะฮะว่าเจอร์เก้นคล็อปของเราเป็นคนปลุกปั้นเจนี่ไวนัลดุมนะครับเขาก็เลยต้องชื่นชมเป็นธรรมดาส่วน ย้ายออกจากลิเวอร์พูลก็ยังไม่ได้ดีขึ้นนะครับเดี๋ยวต้องมารอดูว่าจะไปในทิศทางใดนะฮะสำหรับไวนัลดุมนะครับ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับท่านผู้ชมเป็นรอบเย็นของวันที่ 10 สิงหาคมนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ